ทราบมาว่าพี่ดาวกำลังจะออกอีกเพลงหนึ่งนี่แหละแต่ก็เป็นเพลงแขกเหมือนกัน
ได้
แล้วเพลงนี้มีความพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ จริงๆ ทุกๆ เพลงที่ปล่อยออกมาแต่ละซิงเกิลเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายแขกแต่ว่ารู้สึกกลับมาล่าสุดเพลงนี้เนี่ยที่มาที่ไปคล้ายๆกับมีเมียแล้วไม่เอาเพราะว่าเรามีน้องคนหนึ่งนะคะชื่อน้องก๊อฟเขาก็เป็นสายเทพเหมือนกันแล้วที่บ้านเขาก็จะมีเทวสถาน
อ่าฮะ
ค่ะ
อยู่ๆนางก็บอกว่าพี่ดาว หนูนะจุดธูปอยู่มันมีแบบแว่วๆลอยมาโอม รายมนดนให้เธอรักฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นอะ
ฮะ เดี๋ยวมันแววมาขนาดนี้เลยเหรอ
มาเป็นเนื้อเลยเหรอใช่ค่ะมันเป็นแบบว่า
แววมาเป็นประโยคเลยนะ
แววก็แค่เป็นประโยคแต่ว่ายังไม่เยอะนะ
อืม
เขาก็เลยมาหาเราที่บ้านมานั่งคุยกัน
อืม
เขาก็เอาแค่เนื้อกิมมิดหัวมานิดเดียว
ก็คือโอมปะกี้เนี่ยใช่ไหม
โอมไร่มน
ค่ะ
อ่าฮะ
ดนให้เธอรักฉันแล้วเราก็นั่งคุยกันหลงลืมคือเรือเป็นคนต่อกับน้องเขามีเพียงฉันและเธอก็เลย
จนออกมาเป็นเพลง
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่า
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ชื่อเพลงโอมจงมาก็พอไม่เราได้แค่ท่อนฮุกค่ะแล้วก็ลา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 เราก็จะมีลาลาของเราแล้วเสร็จแล้วก็เลยไปได้อาจารย์คนรุ่นใหม่ชื่ออาจารย์สโนบอกว่าอาจารย์เราอยากได้เนื้อแบบนี้นี่ท่อนฮุกเราเป็นแบบนี้มีลาตรงนี้
โอม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดนตรีเราก็จะหา reference ให้เขาแล้วก็การร้องเขาก็จะช่วยแต่งเนื้อข้างในมาให้เรา
อืม
และช่วยกันดีไซน์ค่ะ
อื
มันก็เลยออกมาเป็นเพลงซึ่งต้องบอกว่าเป็น
ม
ค่ะ
แขกล่าสุดของดาว
ค่ะ
มยุรีลองแบบฮุกให้แบบสักนิดนึง
ก็จะจงมาจะพาไปคืนสวรรค์หากเธอได้เจอแบบฉันจะต้องผูกพันเหมือนดังต้องมนต์ตอนนี้โอมรายมนต์ดนให้เธอรักฉัน หลงลืมคืนวัน มีเพียงฉันและเธออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีท่อนฮุก
อ๋อ
ลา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 
และมีท่าเต้นยัง
ลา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  อย่า
อันนี้จะต้องสับ
โอ
ก็
้
8 8 64ยังไง
นี่แหละจริงๆอ่ะอยากจะเอามาแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มจริงๆนะคะ
เพลงนี้เนี่ยพี่ดาวตั้งใจมากตั้งใจจนพี่ว่าวางไว้เลยว่าถ้ามันไม่ปัง
ตั้งใจค่ะ ตอนแรกอ่ะเพลงนี้อัดไปแล้ว2 รอบแล้ว mix มาแล้วด้วยมีรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ไม่ใช่อารมณ์ดาว
ค่ะ
มยุรีครั้งที่3 mix ใหม่อัดใหม่คุมเองกับอาจารย์ดนตรีที่ห้องอัด
แล้วก็ปล่อยครั้งที่3ออกมา
ค่ะครั้งนี้ก็คือเรียบร้อยก็เลยมานั่งคิด
เพราะฉะนั้น ลองไปหาฟังกันดูได้
ใช่
ก็เป็นความตั้งใจมากๆของพี่ดาว
ค่ะ
มยุรีในวันนี้ถึงขนาดเอ่ยปากว่า
ค่ะ
ถ้าเพลงนี้ไม่ปังปริเย่
คือ
จะเลิกร้องเพลงแล้วจริงเหรอ
จะทิ้งทวน จะแบบไม่ร้องเพลงแล้วอย่างนี้เลยเหรอฮะ
จริงเหรอ
จริงจริงๆก็ว่าอย่างนั้นแต่มีแต่ว่าสำหรับเพลงแขกมีพี่เขาคนหนึ่งบอกว่ามันไม่ได้50,000
อ๋อ
วิวเนี่ยไม่ต้องร้องแล้วนะอะไรเงี้ยงั้นก็ไม่ต้องทำก็ได้ทิ้งทวนไปเลยเลยขอทำเพลงแขกทิ้งทวนไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผม
อ๋อ ค่ะอ๋ออ่ะช่วยกันเข้าไปดูให้กำลังใจหน่อยนะตอนนี้ก็คือเข้าไปอยู่ดูใน
ค่ะ ประมาณนั้น แต่ ค่ะ YouTube ดาว
YouTube
มยุรี Channel นะคะติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยไปกด Subscribe ด้วยนะคะ
กดติดตาม
subscribe นะ
ค่
กันนะ
ใช
ะ
ฮะ
่
ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์